เป็นหยังเป็นเรื่อยๆเลย เศร้าแล้วเศร้า ไปส่งออกไป
เปื่อย ขั้น
มาขั้นหมดอย่างก่อนขั้น
โอ้ยพี่แดงทำเขาแล้ว แต่พี่แดงเขาไม่เอาเลย โอ้ยคุกเขาบ่ได้ของเขาแตก
พลาสเตอร์
ยัง
ว่าต้องแก่
ยังไม่ได้แกะ
เป็นอาทิตย์ แต่ที่เที่ยวมาเหมือนนะ
เราจะขึ้นมาหอดก่อนเฮาอ่ะ
อะไรครับหลวงตาครับ
ขึ้นมาหอดก่อนเฮาอ่ะ
มาหอดก่อนแป๊บเดียวเองครับ
ว่า
ผมมาเซ็นใน อุบลนี่ครับหลวงตา
โอ้ฝนตก โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9ขอโอกาสครูบาอาจารย์เนาะ คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย กลับมาแล้ว หลังจาก ไปหลายวัน 4-5 วันเนาะ เช้านี้ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก่อนที่พระเจ้าประสงค์ แม่ชีจะพิจารณาอาหาร นะ หลวงตาก็จะ พูด จนกว่าจะพิจารณาอาหารเสร็จ วันนี้เป็นวันโกนนะพรุ่งนี้เป็นวันปวารณาออกพรรษา นะ ครบไตรมาส3 เดือน พระมีกฎของพระโยมมีกฎของโยมนะ เป็นธรรมดา 3 เดือนก็โกนหัว3 ครั้งอ่ะนะ นะ แต่วิถีชีวิตเวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะ ไม่หยุดไม่หย่อนนะ จนมนุษย์ ต้องตั้งวันหยุดเอาตัวเอง ฮะเนาะแต่เวลามันไม่หยุดมันเดินสม่ำเสมอ เวลากลืนกินสรรพสัตว์พระพุทธเจ้าพูด เวลาคือชีวิต นะ ชีวิตกับเวลานี่แหละเป็นอันเดียวกัน เนาะ เวลาจะบีบคั้นชีวิตจะบีบคั้นน้อยลงไปทุกวันทุกวันนะ เดินไปสู่ เหมือนนาฬิกาทรายไง ใกล้จะหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้น ชีวิตนึงเปรียบเหมือนเทียนเกิดมาก็เหมือนกับจุดเทียนเล่มหนึ่งขึ้นมา ก็ไหม้ลงเรื่อยๆไหม้ลงเรื่อยๆเนาะ ส่วนพวกที่ตายก่อนหมดอายุไขก่อนจะอายุเยอะเรียกว่าโดนลมพัด ดับ แต่ถ้าไม่โดนลมพัดดับ มันก็จะไปไหม้ไปเรื่อยๆจนหมดเทียนเหมือนกันเล่มนั้น นั่นแหละเรียกว่าเวลากลืนกินสรรพสัตว์ นะ ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เวลาทำอะไรท่านไม่ได้ นะเพราะท่านไม่มีเวลานะ ท่าน ทำลาย วงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทให้สิ้นไป เนาะ ก็เลยเรียกว่าไม่มีชีวิตไม่มีเวลา นะ เวลาทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะท่านเป็นอนัตตาท่านทำลายเป็นสุญญตาเป็นมหาสุญญตานะ ก็เลย สบายคือมัจจุราชมองไม่เห็นตามไม่เจอนะเพราะท่านไร้ ความเป็นตัวเป็นตนไร้อัตตาพูดง่ายๆ ด้วยกระแส แห่งธรรม ด้วยกระแสแห่งสติปัญญานะ ที่ภาคเพียรบำเพ็ญนะ เรียกว่าเป็นตบะอย่างยิ่งผู้ใดมีสติฝืนจิตฝืนใจ อบรมทำไมถึงเรียกว่าอบรม อบรมขัดจิตขัดใจนะเห็นไหมอบรมนะลมจากภายในนะอบจากภายนอกนะเรียกว่า อายตนะภายนอกภายในเนี่ยนะอบรมให้หมดนะ ภายนอกก็ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยเขาเรียกนะ ส่วนภายในเนี่ยธรรมารมณ์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกทั้งสองอย่างนะคือมโนกรรมเนี่ยภายในนะ ได้อบรมได้ทำลายให้สิ้นแล้ว นะ แห่งความปรุงแต่งนะ นี่เรียกว่า หยุดเวลานะ ทำลายสิ้นนะ แห่งทุกข์นะเหตุของทุกข์ สำหรับ การภาวนานี่คือการพัฒนาสติ พัฒนาจิตพัฒนาใจให้ขึ้นไปสู่สูงสุดจนไม่มี ความปรุงแต่งใดๆนะ ทำให้สิ้น ไปแห่งภพนะ ที่พวกเรา หลงเข้าไปปรุงไปแต่งนะ ตามสัญญาลมต่างๆสติ อัสมิงชากโรนี่สติเป็นเครื่องกั้นกระแส สติเตสังนิวารณังนะนี่สติสติมีแต่สติเท่านั้นนะ ส่วนการฝึกสติเจริญสติมีสติเนี่ยผู้ใดมีสติผู้นั้นย่อมมีความเพียร นะการใดนะถ้าเราขาดสตินั่นแหละเราขาดความเพียรนะเพราะฉะนั้นนะ ขอให้ เพื่อนๆที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะ จงมีแต่ ความเจริญในสตินะ ไม่มีอะไรคุ้มครองอะไรเราได้เท่าสตินะ เพราะฉะนั้น นะหลวงตาเนาะ กับพวกเราได้มีส่วนร่วม หลายๆท่านหลายๆคนในบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา เพื่อจะเอาเป็นที่บำเพ็ญนะฝึกนะฝึกฝนอบรมจิตอบรมใจอบรมกายตัวเองเนาะ ให้มีความเจริญงอกงามในธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกเวลาทุกนาทีนะ พวกเราอย่าประมาท ความชั่วแม้แต่เล็กน้อยนะ มันจะส่งผล ขยายนะ ถ้าเรามีแผล มันก็จะระวังยากเนาะมันก็จะเปิดแผลไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนะ ให้มีแต่สติปัญญาเต็มอยู่ในหัวใจเรานะนั่นแหละเป็นที่พึ่งพา ไม่ใช่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งพาเนาะ ปีนี้นะเป็นปีที่4ที่หลวงตา ขึ้นมา อยู่บ่อน้ำพระอินทร์นะถือว่า4 พรรษาครบ4 พรรษาเนาะ นะ หลวงตาอยู่ห้วยหลวง5 ปีนะ เป็น9 ปีพอดีเป็นตัวเลขที่งดงามนะอยู่5 บวก 4เนาะเป็น9เนาะ นะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ดำเนินมาพาดำเนินเรียกว่าเดินก็ได้เดินทางมาใน4 ปีนี้หลวงตาก็พอใจนะ ใน พวกเราทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ที่ได้สร้าง ตัวตนขึ้นมาสร้าง ความดีความงามขึ้นมานะในบ่อน้ำพระอินทร์แห่งนี้ พวกเราจะใช้สถานที่แห่งนี้ ร่วมกัน เป็นของพวกเราทุกคน ร่วมกัน เพื่อฝึกตน ไม่ใช่ฝึกคนอื่นนะเพื่อฝึกตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ไปฝึกคนอื่นนะเว้ย <laughs> อ้าวไอ้จิ๊บมาเมื่อไหร่วะ ฮะ2 วันแล้ว อ๋อ มาใครวะ มาคนเดียวเดินเดี่ยวตลอดนะ แล้วก็ เมื่อวานนี้หลวงตาได้ไป ที่โคราชเนาะ บ้าน อะไรไม่รู้
พรนิพพานครับพรนิพพานครับ
พรนิพพาน โอ้ยเห็นคนรอ ต้อนรับรอฟังธรรมเนาะ เป็นร้อยร้อยกว่านะเมื่อวานนี้เห็นไหม มันเป็นความงดงามเต็มเลยเนาะ หลวงตาเห็นแล้วก็โอ้โหอนุโมทนาสาธุการนะกับ ศีลกับธรรมที่มีขึ้นแก่จิตใจ และเยอะด้วยนะ แล้วก็ ลาดพร้าว71นี่ก็โอ้แน่นเลยเนาะ นะ แน่นขนาด รู้สึกว่าพวกเราสนใจเรื่องธรรมะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่มีลดลงเห็นไหมนี่ศรัทธาไม่เคยเสื่อม มีแต่แน่นหนามีแต่เพิ่มขึ้น เจริญขึ้นนี่เห็นไหม หลวงตาเนี่ยยินดีเลยนะ บางทีนั่งคุย5 ชั่วโมงกว่าจนเสียงหมดนะ ใช้เสียงใช้กำลังพอสมควรนะ โอ้ยว่าเงี้ยแต่ก็สู้ตายเลยนะสู้ตายเลยนะ เห็นไหม เพราะว่า เห็นพวกเรามานั่งรอฟังธรรมะรอสนทนาธรรมนะ มีปัญหาอะไรก็ถามกัน มากมายก่ายกองเลยเนาะโอ้นี่คือความเจริญจริงๆนะเจริญในธรรมนะ
ตาครับ คุณประทีปว่าให้ทานโดยเอาภรรยาและลูก อันเป็นบุคคลอื่นให้เป็นทานมันผิดศีลเบียดเบียนขาดพรหมวิหารอันนี้ทางศาสนาเราใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ ที่จริงการเข้ามาบวชเนี่ยมันเป็นจาคะ ทานแต่ที่เริ่มเบื้องต้นแล้วล่ะ เหมือนเรา ปลีกตัวออกมาบวชก็เหมือนกับเราได้ทาน ลูกทานเมียทานสมบัติทานบ้าน ทานการงาน ไม่ไปแย่งกับเขาอีกนี่เป็นการให้ทานชนิดหนึ่งในทางศาสนา ในเป็นรูปธรรมเลยแต่คนมองไม่เห็นหรอกว่าการย่างกายเข้ามาบวชสู่ร่มกาสาวพัสเนี่ยไม่ว่าพระวชีเนาะเราได้ทานแล้ว ทานครอบครัว นะเห็นไหม ต่อไปก็ปริจาคะคือทานตัวเองนะเห็นไหม สละตัวเองนะสละชีวิต เพื่อทำนี่มันทุกอย่างมันต้องเป็นจาคะทั้งหมดนะมันไม่ได้เป็นการเบียดเบียนหรอกนะบางทีอยู่ด้วยกันมันก็เบียดเบียนกันอยู่ตลอดอะไรนะ การอยู่ด้วยกันนั่นแหละคือการเบียดเบียนนะจำไว้ นะ เพราะว่าการทานเนี่ยแม้แต่เรื่องฉันเรื่อง เป็นอยู่พวกเราก็เห็นไหม จากกินข้าวสี่มื้อห้ามื้อเราก็มากินนิดลงผ่อนลงเห็นไหมน้อยลงถือว่าเป็นการทานอยู่เหมือนกันนะเห็นไหม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือเราทำจาคะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ย่างกายออกมาแล้ว นะ
ตาครับคำถามจากคุณ Facebook ครับ ที่ว่าเติมจิตให้กันมันเติมได้จริงไหมครับ
มันเติมได้แต่น้ำมันนะกูว่า หมายถึงให้กำลังใจกันนั่นแหละแหม ใครจะไปเติมจิตให้กันได้แหม ก็เป็นภาษาพูดเฉยๆหรอก ในรูปธรรมมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ การให้กำลังใจนะเห็นไหม นั่นแหละการเติมในภาษา จะใช้โวหารแค่นั้นแหละนะจำไว้ <laughs> การที่ให้กำลังใจกันไง นะ เหมือนคนหนึ่งท้อพอคนหนึ่งให้กำลังใจนั่นแหละก็เรียกว่าเติมกำลังใจเติมจิตแต่ว่าภาษาว่าเติมจิตเนี่ยมันก็เกินไปละมันเพี้ยน เราจะพูดตรงๆอ่ะ จริงไหมล่ะ แหมใครจะไปเติมจิตให้กันได้ นะ จริงไหมล่ะ จิตมันเป็นอะไรล่ะทำไมต้องเอาให้กันได้มันไม่ได้หรอกแต่ให้กำลังใจอะได้ นะจำไว้
ขออีกคำถามครับหลวงตา จากคุณเพชรถามว่าเพ่งฌานจนรู้เท่าทันความคิด จนหยุดความคิดได้จะมีผลดีผลเสียแบบไหนครับรู้สึกเบอร์ครับ
อ๋อไม่มีผลเสียเลยมีแต่ผลที่ประเสริฐเลิศเลอเลยนะ ไม่มีหรอกเนาะ นะไม่ใช่เบอร์หรอกเขาเรียกว่าอยู่ปัจจุบันเป็นใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกงงๆอะนะเพราะว่ามันไม่เคยเป็นนะ นะจำไว้ การหยุดซึ่งความคิดการเข้าถึงความไม่คิดนี่แหละเป็นที่สุดของโลกนะ ส่วนโลกมันก็คิดไปตามสัญญาอารมณ์นะ เข้าข้างตัวเองไปเรื่อยๆเพราะตัวเองเป็นคนปรุงเป็นคนคิดนี่เนาะ ถ้าไม่คิดแล้วมันก็เป็นกลางละนะ มันก็อยู่สู้อยู่เขาก็อะไรมากระทบก็เห็นหมดนะ อ้าว รับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง คิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังอุทาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ